พบกับ Isuzu D-Max กองทัพเยอะๆแบบนี้เลยเป็นของคุณแล้วนะคะ ใครชอบคันไหนจิ้มคันนั้นนะ เดี๋ยวไปต่อคันแรกกันก่อนเลยกับเจ้าตัว D-Max สีเทาตัวนี้นะคะ ปี สองพันสิบเก้า เลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนหกหมื่น จำไว้นะ คันนี้นะคะ X Series สีแดงตัวนี้ปี สิบเก้า X Series สีแดงตัวนี้ปี สิบเก้า เลขไมล์ ห้าหมื่น เท่านั้นนะคะ แล้วก็คันนี้ X Series สีขาวปี สองพันสิบหก นะ เลขไมล์ เก้าหมื่นเก้าพัน น้อยมากนะคันนี้ อ่า หรือว่าจะชอบเป็นแบบว่าธรรมดาเดิมๆนะคะ ตัว D-Max นะ สเปคแคปปี สองพันยี่สิบ คันนี้เลขไมล์อยู่ประมาณ หกหมื่นสี่พัน นะคะ แล้วก็คันนี้ปี สองพันสิบเก้า เลขไมล์แสนหกเนาะ แล้วก็พระเอกของเรานะคะ สีดำตัวนี้เลยปี สองพันยี่สิบสอง นะคะ เลขไมล์แค่ หนึ่งหมื่น เท่านั้นน้อยสุดๆนะ หรือจะเป็นคันนี้สุดท้ายแต่ไม่ท้ายสุดนะคะ เพราะมีให้เลือกอีกเยอะนะ หรือจะเป็นคันนี้ X Series สีดำปี สองพันสิบเก้า นะคะ เลขไมล์แค่ เจ็ดหมื่นแปดพัน เท่านั้นนะคะ ทั้งหมดนี้เป็นของคุณแล้วใช้เงินออกรถแค่ หนึ่งพัน บาทเท่านั้น ผ่อนเริ่มต้นเพียง เจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท มีใบวารันตีให้นะคะ ไม่มีการกรอไมล์ไมล์แท้จากศูนย์แน่นอนนะ ใครสนใจทักเข้ามาได้เลย